ดูท่าทางไม่เข้ากัน ฉันควรจะทำเตียงให้เรียบร้อยในขณะที่ทำด้วยไหม เด็กหนุ่มที่มีผมสีเข้มและสวมหูฟังขนาดใหญ่ไหลถามขึ้น ไม่ฉันอยากให้เตียงนั้นยังคงเป็นระเบียบเหมือนกับความคิดของฉันมันคือพื้นที่สบายของฉันชายชรารองในเก้าอี้สีเขียวมรกตที่มีหนังสือและหนังสือพิมพ์ยับอยู่รายล้อมตอบกลับ ที่โอคอนลินนักเรียนชั้นม หก ยืนอยู่หน้าประตูของชายสูงอายุที่ดื้อรั้นเนื่องจากศาลได้สั่งให้เขาทำงานบริการชุมชน แปดสิบ ชั่วโมงหลังจากที่เขาได้ขโมยรถเพื่อนในช่วงกลางคืน ซึ่งจบลงด้วยการชนกับเสาไฟฟ้าแม้ว่ารถจะไม่เป็นไรแต่ไม่สามารถพูดได้เช่นเดียวกันกับประวัติของทีโอ หรือความรู้สึกท้าทายของเขา ในเวลาเดียวกันกัสมาโกลิตถูกกักตัวอยู่ที่บ้านของเขาฟื้นฟูจากเหตุการณ์ที่น่าอับอายในตลาดเกษตรกรที่เขาลื่นไถลจากฟักทอง ในขณะที่พยายามหยิบแตงโมที่สุกที่สุดด้วยสะโพกที่เคยมีวันดีๆและเปลือกกล้วยที่แปลกประหลาดซึ่งมีบทบาทสำคัญในความล้มเหลวเขาต้องถูกนำตัวไปยังเต็นท์ปฐมพยาบาลและห้องฉุกเฉิน ขณะนี้ขณะที่กัสพยายามใช้ walker และมีอาการเจ็บแน่นบริเวณข้างๆเขาไม่สามารถไม่สังเกตเห็นเด็กขี้เกียจที่อยู่ตรงหน้าซึ่งมัวแต่ให้นิ้วไม่หยุดอยู่กับข้อความในโทรศัพท์จนไม่สนใจจะทำความสะอาดฝุ่นที่เกาะอยู่บนเฟอร์นิเจอร์คุณกำลังส่งข้อความหาใคร กัสถามด้วยเสียงกังวานโดยที่เขาตกใจตัวเองว่ามีความกระตือรือร้นที่จะรู้เรื่องชีวิตของวัยรุ่นคนนี้แค่เจมี่ที่โอพูดพลั้งออกมาพร้อมกับรอยยิ้มเขินอายเราไปมาหาสู่กันบ่อยๆช่วงนี้ไม่ต้องสนใจฉันฉันแค่ผู้ชายแก่ที่ติดอยู่ในเก้าอี้แต่ให้ฉันเดา เขาน่ารักใช่ไหม น่ารักมาก เขาเป็นที่รักเลยนะอืมเขาน่ารัก ส่วนที่ว่าเขาน่ารักหรือไม่นั้นกำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุยที่โอกล่าวยิ้มเฮฮา ไม่ว่าจะน่ารักหรือไม่หากเขาทำให้เธอยิ้มเหมือนคนโง่เขาก็เป็นคนที่น่ารักในสายตาฉันทำอะไรเหรอทำให้เขาหลงรักหรือเปล่า กัสหัวเราะพยายามปัดฝุ่นออก ฉันจะพูดอะไรดี ฉันนำเสนอเสน่ห์ของฉันหรืออย่างน้อยฉันคิดว่าทำได้หรือบางทีฉันอาจแค่โยนชิปชีสใส่เขาในคืนดูหนังที่โอตอบกลับด้วยเสียงหัวเราะ ไม่มีอะไรดีไปกว่าขนมอร่อยอร่อย ในการสร้างความสัมพันธ์เขาหัวเราะกับคุณไหมกัสยกคิ้ว ใช่จนเขาพ่นโซดาใส่เสื้อฮู้ดตัวโปรดของฉันที่โอตอบและส่ายหัวที่คิดถึงความทรงจำนี้เห็นไหมนั่นแหละที่ฉันหมายถึงคนที่น่ารักคุณมีศักยภาพนะเอาเป็นว่าเขาอาจจะชอบคุณหรืออาจจะเพลิดเพลินกับการพ่นโซดาบนเสื้อผ้าของคุณกัสยิ้มฉันเห็นประกายไฟอยู่ที่นั่นไหม ทีโอหยุดชั่วขณะจ้องมองไปยังชายสูงอายุ พูดตามตรงนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกแบบนี้กับใครสักคน และมันทำให้ฉันกลัว ความสัมพันธ์มีความเสี่ยงคุณคิดว่าสะโพกของคุณไม่ดี ลองตกหลุมรักใครสักคนสิมันอาจจะเจ็บแน่นอนว่าเป็นเรื่องอารมณ์ แต่การเจ็บปวดนี้คือความเจ็บปวดที่ดีที่สุดคุณจะไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไรถ้าคุณไม่กระโดดเข้ามากัสบอกย้ำขณะโบกมืออย่างตระการตาแม้จะนั่งอยู่ คุณฉลาดมากสำหรับคนที่เคยล้มจากแตงโมทีโอโจก ไปที่รอยฟกช้ำที่ยาวจากเข่าของกัสถึงข้อเท้า บอกเลยว่าฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการล้มไม่เป็นระเบียบ ในหลายๆด้านกัสยิ้มรอยตายีแสดงถึงความขี้เล่นพูดถึงการล้มคุณเล่นเครื่องดนตรีอะไรบ้างหรือเปล่า ทีโอถอนหายใจสัมผัสของความคิดถึงพัดผ่านฉันเล่นทรัมเป็ต แบบว่าเคยอยู่ในวงดนตรีแต่เจมี่คือคนดนตรีจริงๆเขาเล่นกีตาร์ได้ดีมาก กีตาร์กับทรัมเป็ต นั่นเป็นการผสมผสานที่หวานมากกัสกล่าวด้วยเสียงที่มีความชื่นชม ถ้าคุณสามารถปล่อยโน้ตออกจากเครื่องดนตรีนั้นได้ทำไมไม่ลองเรียนรู้ที่จะทำให้เป็นคู่กันล่ะ ฉันก็อยากนะ แต่ฉันมีประสบการณ์ในการซ้อมที่ไม่ดีมากมาย ซึ่งทำให้ฉันต้องตกอยู่ในสภาพเสียงเพี้ยนในการเล่น โต้ยังไงก็ช่าง คุณแค่ต้องมีคนแนะนำกัสประกาศนั่นคือข้ออ้างที่สมบูรณ์แบบเพื่อให้เจมี่มาที่นี่ด้วย ฉันสามารถช่วยคุณปรับปรุงได้หรืออย่างน้อยก็ทำให้มันฟังดูไม่เหมือนแมวที่กำลังสำรอกขน ทีโอตลับพูดให้หา นั่นคือวิธีที่คุณสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆใช่ไหม มันใช้ได้ผลกับฉันเมื่อฉันอยู่ในวัยของคุณ กัสตอบด้วยรอยยิ้มของความคิดถึงคุณคิดไง พร้อมที่จะกระโดดร้องอืม แล้วถ้าฉันเล่นทรัมเป็ตวันละสิบนาทีแล้วฉันก็จะเชิญเจมี่มาที่นี่เพื่อทำให้เขาประทับใจ ทีโอเสนอชักแม้เริ่มคุ้นเคยกับแนวคิดนี้ ตกลง และเป็นการตอบแทนคุณต้องช่วยฉันที่นี่หน่อยถึงแม้ว่าอาจจะไม่สามารถช่วยเรื่องความรักของคุณได้ แต่ฉันจะทำให้คุณเก่งขึ้นสร้างความรัก และการเอาใจใส่บนทรัมเป็ตของคุณด้วย ขอบคุณมากกัส นี่มันสนุกเกินที่ฉันคิดไว้ทีโอตอบด้วยความอบอุ่นที่ไม่คาดคิดเริ่มแผ่ขยายผ่านร่างกาย และเช่นนี้เมื่อบ้านที่มีฝุ่นเต็มไปด้วยเสียงดนตรีเสียงหัวเราะ และความผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าก็ค่อยๆบานออกออกมาในระหว่างวัยรุ่นกับชายชรา friendship ต่างรุ่นนี้ จะมีความสัมพันธ์ที่น่าแปลกใจกับบทเรียนแต่ละครั้งและเสียงหัวเราะที่แชร์กันซึ่งสร้างความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลง และเรียบง่ายช่วยกันร้อยเรียงพล็อตของการเล่นทรัมเป็ต และความตื่นเต้นของความรักใหม่ ในปีต่อมาทีโอจะมองย้อนกลับไปด้วยความรักในฤดูร้อนที่ใช้เวลากับกัสความทรงจำที่ชวนให้นึกถึงหลายโน้ตสโลสัมเป็ตความสนุกสนาน และความตื่นเต้นของความรักครั้งแรกร้านดนตรี ที่พวกเขาสร้างขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมาชื่อว่า Duet di I S O N T จึงทำให้เขารู้สึกถึงเสียงฮามโนที่ไม่คาดคิดในชีวิต เรื่องที่เริ่มต้นจากอุบัติเหตุมึนเมา แต่เต็มไปด้วยเสียงดนตรีของความพยายามและความสุข เมื่อฤดูร้อนเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ร่วงอากาศเย็นสบายนำโชคให้กับการเปลี่ยนแปลงความเพียรของทีโอในทรัมเป็ตเริ่มเข้มข้นขึ้นเขาฝึกซ้อมอย่างเข้มงวดโดยมีคำพูดตลกของกัสเป็นเพื่อนคอยกระตุ้นในระหว่างการซ้อมมีการปล่อยพลังในเสียงที่รวมตัวจากทั้งคู่ทำให้ค่ำคืนกลายเป็นบรรยากาศอบอุ่นภายในเวลาอันรวดเร็วการซ้อมจากบายที่ง่ายดายแปรเปลี่ยนเป็นการปล่อยดนตรีอย่างหลากหลายและบ้าคลั่ง ฟังสิความพยายามในการเล่น Hot Cross Buns ที่ล้มเหลวอาจจะกลายเป็นสิ่งที่คุณเป็น กัสเตือนภายใต้การยิ้มกว้าง ฉันค่อนข้างมั่นใจว่านี่คือการลองที่แย่ที่สุดที่ใครบางคนเคยได้ยินทีโอเทียงกลับออกมายิ้มคำขณะที่เขาเล่นในทางที่สารสาระทำให้พวกเขาหัวเราะดัง หลังจากไม่กี่เดือนที่ทำงานมาศึกษาร่วมกันทีโอกลับเข้มแข็งขึ้นโดยการศึกษาเพลงใหม่ๆเนื้อเพลงได้ทำให้ทีโอมั่นใจมากขึ้นในสิ่งที่ควรทำพวกเขาที่ทำความรู้จักกับการร้องเพลงเดินทางไปด้วยกันเพิ่มความเป็นมิตรช่วงกลางฤดูร้อน วันหนึ่งขณะที่ทีโอนั่งอยู่ที่บ้านของกัสเขาได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่อนข้างรอคิว ให้ความรู้สึกที่ถือได้ว่ามีค่ามาก คุณมองไม่เห็นอนาคตสำหรับเราเป็นยังไงทีโอ เตมี่เล่ายังไม่ค่อยได้จมอยู่ในความคิดหน้าติดห้ามฝ่ายนับสิบปีก่อนฉันต้องการที่จะเล่นดนตรีต่อไปอาจจะเข้าเรียนที่โรงเรียนดนตรี ทีโอสารภาพยิ้มดีใจให้กับเจมี่ ฉันก็เช่นกันฉันอยากให้ความสัมพันธ์อยู่ที่นี่ตลอดไปยิ้มไม่หยุดของเจมี่ก้าวหน้ามากขึ้นสามารถเล่นดนตรีร่วมกันทุกคืนได้แน่ และฉันต้องการที่จะช่วยให้คุณทั้งคู่เติบโตได้ยิ่งขึ้นกัสยิ้มให้ แม้ว่าปัญหาที่มากมายจะเป็นอุปสรรคแต่เขาทั้งสองรู้สึกตื่นเต้นมากพวกเขาจึงเริ่มส่งฟังเสียงเพลงที่เตรียมการอยู่เสียธุรกิจและเสียงปีก่อนในอดีต หลายสัปดาห์ผ่านไปและวันสำคัญได้มาถึงโดยการแสดงของพวกเขาที่สำคัญในวันจบการศึกษาเริ่มต้นในการร่วมกันมอเตอร์พร้อมกันการร่วมมือกันทำให้แสดงพิเศษและแปลกใหม่เกิดขึ้นในงานประกาศที่เต็มไปด้วยความรู้สึกในค่ำคืนของการแสดงความมืดของคืนจะถูกแทนที่ด้วยการเต้นรำไฟเสน่ห์ความตื่นเต้นของเพื่อนพ้องที่ได้ร่วมงานในชีวิตตัวเองก็ทำให้แทบไม่ได้สังเกตว่ามาร่วมกันในวันแห่งความทรงจำเพื่อให้ความรักก้าวหน้าไปข้างหน้าเมื่อการแสดงจบลงกัสพาร่าเสื่อมแอง่ายในพื้นที่เขาแทบไม่เคยทำงานในอาชีพเขาช่วยเก็บเกได้เต็มเวลาจนได้เห็นเห็นการแสดงออกเป็นคำชมอีกด้วยคุณทำได้ดีมากนะที่โอมันมาก่อนเตมี่กล่าวอย่างพิถีพิถันพลางโอบกอดกันน้อยนิด เจ้าของการแสดงมีความลิบลิวกันละกัสตอบกลับอย่างเล็กน้อย เมื่อฤดูร้อนที่กว้างใหญ่ใกล้มีความเข้าใจกันแนบแน่นจนเวลาหลายปีต้องผ่านไปแม้ในยุคแดนคลื่นทั้งสองจะสร้างตำนานดนตรีร่วมอาชีพอย่างเข้มข้นหลังจากช่วงเวลาวิถีชีวิตในอาชีพที่ท้าทายเป็นการส่งเข้าต้นเสียงใหม่แล้ว ต่อจากนี้ต่อไปครั้งต่อไปทีโอคอนลิน จะเตรียมรับมืออท้องร่วงด้วยเสียงเพลงคน หรือเตรียมเปิดรับพรมแดงหน้ากันอำนาจแห่งความร่วมมือบริษัทใช่ไหม บี เอ็น ดู เอส ดี เอส โซ เน ที จะเต็มไปด้วยความขัดแย้งเพราะชีวิตนั้นเปลี่ยนไปด้วยเสียงเพลงที่มีความหนาแน่น ความรักของทั้งแสงจะสร้างอุปสรรคแล้วตามซึ่งอยู่ใกล้ชิดในทะเลเสียงเพลงยิ่งใหญ่ ระหว่างทางที่น่าพิสมัยเปลี่ยนเทโรย อย่างถึงที่สุดในวิสัยทัศน์ของพวกเขา และด้วยเหตุนี้งานจึงต้องเปลี่ยนไปพร้อมสำหรับซาวใหม่นี่คือจังหวะดนตรีที่ไม่เคยสูญเสียไปในเสียงดนตรีสมัยใหม่ พวกเขายังไม่เคยคิดถึงเวลาตลอดช่วงนี้พระเจ้าผู้ประทานเสียงยังอยู่เหนืออยู่เสมอและยังอยู่เคลื่อนตามมายืนยันเขาอยู่ใกล้เคียง ในช่วงเวลาสุดท้ายเมื่อท้ายที่สุดแล้วรักการดนตรีต้องก้าวไปในพรมแดนใหม่แห่งหนึ่งในการสืบสานส่องแสงจากสิ่งใหม่ ที่ไม่มีวันหมดอายุในแวดวงเสด็จของชีวิต